ทำไมคุณอาจถูกรังแก อาจเป็นเพราะส่วนสูงที่มากไปหรือน้อยไป สีผิว รูปร่าง บ้านเกิด วิธีพูด ครอบครัวของคุณ เพื่อนๆของคุณ ความเชื่อของคุณ อาจเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นคิดว่าคุณไม่เหมือนพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไร มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ทั่วโลกมีเด็กๆถูกรังแกทุกวัน อาจเป็นการรังแกทางกาย เช่น เดินชนหรือผลัก ขโมยหรือทำลายข้าวของ ทางคำพูด เช่น ล้อเลียน ตั้งฉายา ทางสังคม เช่น กีดกันไม่ยอมรับ สร้างข่าวลือโดยใช้อินเทอร์เน็ตหรือการส่งข้อความ การถูกรังแกไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นเรื่องร้ายแรง ผลกระทบบางอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็มีหลายอย่างที่มองไม่เห็น เช่น ความกลัว ความเครียด และความเศร้า ความกลัวทำให้คุณไม่อยากไปไหน ความเศร้าทำให้คุณไม่อยากทำอะไรเลย แม้แต่สิ่งที่เคยชอบ คุณก็ไม่อยากทำ ความเครียดมีผลต่อร่างกายคุณด้วย ท้องไส้อาจจะปั่นป่วน และบางทีก็นอนไม่หลับ คุณสู้กับมันได้ ไม่ ไม่ใช่ด้วยกำลัง คัมภีร์ไบเบิลให้คำแนะนำที่ดี หนังสือโรมบท 12 ข้อ 17 บอกว่า อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ใคร สิ่งที่คุณทำได้คือ เตรียมตัวให้พร้อม คิดก่อนว่าอยากจะพูดอะไร ยืดอกเข้าไว้ แสดงความมั่นใจ ใช้อารมณ์ขันทำให้กลายเป็นเรื่องขำๆ คิดถึงวิธีป้องกันตัวเอง หนังสือสุภาษิตบท 22 ข้อ 3 บอกว่า คนฉลาดมองเห็นภัยแล้วหนีไปซ่อนตัว อย่าไปในที่ที่อาจจะถูกรังแก แล้วถ้าถูกรังแกก็ให้รีบเดินหนี อย่าเดินไปโรงเรียนคนเดียว หาเพื่อนไปด้วย ติดป้ายชื่อไว้ที่ข้าวของ อย่าเอาเงินหรือของแพงๆไปโรงเรียน บอกผู้ใหญ่ พวกเขาควรรู้ว่าคุณถูกแกล้งยังไง คุณอาจบอกพ่อแม่ ครูที่โรงเรียน หรือผู้ใหญ่ที่คุณไว้ใจ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้ฟ้อง แต่คุณไม่ควรรับมือกับเรื่องนี้คนเดียว มันไม่ง่ายแต่จะได้ผล คุณจะเอาชนะคนเกเรได้โดยไม่ใช้กำลัง